สวัสดีครับ ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก นี้ ถ้าจะพูดถึงหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่งในตลาดนะฮะ คงหนีไม่พ้น Eos Energy Enterprise หรือ EOSE ที่ประกาศตัวชัดเจนว่าจะขอท้าชนยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla ในสมรภูมิพลังงานสำหรับ Data Center ซึ่งตอนนี้ก็เปรียบเสมือนหัวใจของโลก AI ที่กำลังกระหายพลังงานแบบสุดๆ เลย คำถามสำคัญก็คือเอ่อ EOSE นี่ของจริงหรือเป็นแค่กระแสปั่นราคากันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกซอกทุกมุมเลยครับ ตั้งแต่เทคโนโลยีสุดแปลก งบการเงินที่โตระเบิด ไปจนถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ เพื่อหาคำตอบว่าตกลงแล้ว นี่คือโอกาสครั้งใหญ่ หรือกับดักของนักลงทุนกันแน่
ใช่เลยค่ะ ต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของ EOSE เลยก็ว่าได้ เพราะมันคือจุดเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ จากบริษัทที่อยู่ในห้องแลบ เน้นวิจัยและพัฒนา มาเป็นการเปิดโรงงานผลิตเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ ซึ่งจังหวะมันพอดีมาก กับการที่โลกกำลังเผชิญวิกฤตความต้องการพลังงานจาก AI พอดีเป๊ะ นี่คือช่วงเวลาที่เรียกว่า make or break ของจริงเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นมาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า ธุรกิจหลักของ EOSE คืออะไรกันแน่ครับ ทำไมเทคโนโลยีของเขาถึงไม่เหมือนชาวบ้านเลย
ธุรกิจหลักของ EOSE คือการผลิตแล้วก็จำหน่ายระบบกักเก็บพลังงานหรือ Energy Storage System ค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ EOSE ไม่เหมือนใครเลยก็คือไส้ในของแบตเตอรี่ ที่เขาไม่ได้ใช้ลิเธียมไอออนแบบที่ Tesla หรือบริษัทส่วนใหญ่ใช้กัน แต่เขาใช้เทคโนโลยีเฉพาะตัวที่เรียกว่าสังกะสีฮาไลด์หรือ Zinc Halide ค่ะ ซึ่งใช้สังกะสีเป็นส่วนประกอบหลัก ส่วนโมเดลรายได้ก็ตรงไปตรงมาเลยค่ะ คือขายระบบแบตเตอรี่ อี โอ จี สาม กับตัวล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวอย่าง Eos Indensity ให้กับลูกค้า สอง กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือโรงไฟฟ้าหรือสาธารณูปโภค utilities และกลุ่มที่ สอง ที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยก็คือ กลุ่มอุตสาหกรรม โดยเฉพาะ Data Center ที่ต้องการไฟฟ้าที่นิ่งแล้วก็เสถียรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ สังกะสีนี่คือสังกะสีแบบที่เราเคยเรียนกันในตารางธาตุเลยเหรอครับ มันเอามาทำแบตเตอรี่ระดับนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วลูกค้าสองกลุ่มนี้ ความต้องการเขาต่างกันมากไหมครับ การขายให้โรงไฟฟ้ากับการขายให้ Data Center เนี่ย
สังกะสีตัวเดียวกันเลย แต่เขามีเทคโนโลยีในการจัดการเคมีไฟฟ้าที่ซับซ้อน ส่วนความต้องการของลูกค้าสองกลุ่มนี้ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ กลุ่มโรงไฟฟ้าจะมองเรื่องการกักเก็บพลังงานส่วนเกินจากโซล่าร์หรือลมตอนกลางวัน เพื่อเอามาปล่อยใช้ตอนกลางคืน เป็นสเกลใหญ่ระดับประเทศ แต่กลุ่ม Data Center จะมองเรื่องความเสถียรของพลังงานเป็นหลักเลยค่ะ คือต้องการแหล่งพลังงานสำรองที่ไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไฟหลวงดับแม้แต่วินาทีเดียว ข้อมูลเสียหายมหาศาล ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่ทำให้โครงสร้างรายได้กำลังจะกลายเป็นสัญญาระดับกิกะวัตต์ที่ใหญ่กว่าเดิมหลายสิบเท่า แล้วก็ยังมีรายได้เสริมแบบประจำหรือ recurring income จากซอฟต์แวร์บริหารจัดการพลังงาน Dawn OS เข้ามาด้วยทำให้รายได้ในอนาคตจะนิ่งขึ้น ไม่ต้องลุ้นกับยอดขายอย่างเดียวค่ะ
โอเค มองเห็นภาพแล้วว่าธุรกิจเขามีความเฉพาะตัวสูงมาก แต่ธุรกิจที่ดีต้องมีตัวเลขรองรับ การที่บอกจะเปลี่ยนไปสู่สัญญาระดับกิกะวัตต์เนี่ยมันฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ แล้วตัวเลขคาดการณ์รายได้มันสะท้อนภาพนี้ชัดเจนแค่ไหนครับ
ชัดเจนมากจนน่าตกใจเลยค่ะ ถ้าเราดูตัวเลขย้อนหลังนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัททำรายได้ไปแค่ประมาณ สิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ พอมาปี สองพันยี่สิบห้า คาดการณ์ว่าจะกระโดดขึ้นมาที่ ร้อยห้าสิบ ถึง ร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ และสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่เราอยู่กันตอนนี้ นักวิเคราะห์คาดว่ารายได้จะพุ่งไปถึง สี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์ นั่นคือโตขึ้นอีกกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า เป็นการเติบโตระดับก้าวกระโดดของจริงเลยค่ะ
โต สองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวนะครับ ผมเหลือบไปดูบรรทัดสุดท้ายในงบกำไรขาดทุน เห็นว่าบริษัทยังขาดทุนหนักอยู่เลย ตรงนี้น่ากังวลไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ถูกต้องเลย บริษัทยังขาดทุนสุทธิอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของบริษัทที่กำลังทุ่มเงินทั้งหมดไปกับขยายโรงงาน แต่มีสัญญาณบวกที่สำคัญมาก ๆ ที่นักลงทุนต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลยก็คือ เป้าหมายที่บริษัทประกาศไว้ว่า อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin จะต้องพลิกกลับมาเป็นบวกให้ได้ เป็นครั้งแรกในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบหก นี้ นี่คือบทพิสูจน์เลยค่ะว่า โมเดลธุรกิจนี้มันทำเงินได้จริง ไม่ใช่แค่เผาเงินไปเรื่อย ๆ
พูดถึงเรื่องขาดทุน ผมเห็นตัวเลขในไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วแอบตกใจนะ ขาดทุนตั้ง หกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว มันเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่การเผาเงินสร้างโรงงานอย่างที่ว่าหรือเปล่า
อ๋อ จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะที่หยิบขึ้นมาคุยกัน เพราะถ้าดูแค่พาดหัวข่าว นักลงทุนอาจจะตกใจแล้วเทขายได้เลย ในตัวเลขขาดทุน หกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นั้น ความจริงแล้วมีเงินสดไหลออกจากบริษัทจริง ๆ ไม่มากนัก เพราะว่ากว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์เป็นการขาดทุนทางบัญชี หรือที่เรียกว่า non cash loss ซึ่งเกิดจากการปรับมูลค่ายุติธรรมของหนี้สินแปลงสภาพและ warrant ให้สอดคล้องกับราคาหุ้นที่สูงขึ้นค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ขออีกที นั่นหมายความว่าตัวเลขขาดทุนมหาศาลที่เห็นกัน ไม่ได้แปลว่าบริษัทกำลังเผาเงินสดทิ้ง แต่กลับเป็นผลข้างเคียงทางบัญชีที่เกิดจากราคาหุ้นขึ้นแรงเกินไปอย่างนั้นหรอครับ นี่มันตรงกันข้ามกับที่คนส่วนใหญ่จะคิดเลยนะ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันเป็นเรื่องทางบัญชีล้วนๆ ไม่ได้สะท้อนว่ากระแสเงินสดของบริษัทมีปัญหาแต่อย่างใด ซึ่งเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้ว พอไปดูอัตราส่วนทางการเงินอื่นๆ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้น พี อี ยังติดลบ เพราะบริษัทยังขาดทุนอยู่ พี บี วี ก็อยู่ในระดับสูง สะท้อนความคาดหวังของตลาด แต่อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ ดี อี ratio เริ่มดูดีขึ้นมาก หลังได้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากรัฐบาลมาช่วย ส่วน อาร์ โอ อี และ อาร์ โอ เอ ก็ยังติดลบค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของหุ้น growth stage เพราะบริษัทเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ไปลงทุนขยายกิจการ ไม่ได้เน้นทำกำไรกลับมาให้ผู้ถือหุ้นในตอนนี้ ดังนั้นเรื่องเงินปันผล ลืมไปได้เลยค่ะ คาดว่าอีกหลายปีก็ยังไม่มีจ่ายแน่นอน
เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพตัวเลขที่โตระเบิด แต่ก็ยังมีความเสี่ยงซ่อนอยู่แบบนี้แล้ว ยิ่งทำให้อยากรู้เลยว่า อะไรคือไม้เด็ดของ EOSE กันแน่ การเติบโตระดับนี้มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่มีอะไรป้องกันคู่แข่งไม่ให้เข้ามาแย่งตลาดไป ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญเลยครับว่า อะไรคือคูเมืองของ EOSE ที่จะใช้ป้องกันยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla ได้
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยค่ะ คูเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดของ EOSE มีอยู่ สอง ชั้น ชั้นแรกคือฟิสิกส์หรือตัวเทคโนโลยีเอง แบตเตอรี่สังกะสีของ EOSE นั้นไม่ติดไฟค่ะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับแบตเตอรี่ลิเธียม ที่มักมีความเสี่ยงเรื่อง thermal runaway หรือการลุกไหม้ที่ควบคุมไม่ได้ ความปลอดภัยระดับนี้ทำให้ EOSE สามารถเอาระบบไปติดตั้งในชั้นใต้ดินของตึก Data Center ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองได้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่แบตลิเธียมทำได้ยากมาก เพราะความเสี่ยงสูงเกินไป
โห แค่ไม่ติดไฟนี่ก็เป็นจุดขายที่ทรงพลังมากแล้วนะครับสำหรับธุรกิจที่ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ และคูเมืองอีกชั้นหนึ่งล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสังกะสี เกลือ ไทเทเนียม สามารถหาได้เกือบทั้งหมดในสหรัฐอเมริกา ไม่ต้องพึ่งพา supply chain จากจีนเหมือนแบตลิเธียมเลย จุดนี้ทำให้ EOSE ได้รับประโยชน์เต็ม ๆ จากกฎหมายลดเงินเฟ้อ หรือ Inflation Reduction Act ของรัฐบาลสหรัฐค่ะ ซึ่งจะมอบเครดิตภาษีเพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีชิ้นส่วนในประเทศตามเกณฑ์ พูดง่ายๆคือ รัฐบาลช่วยลดราคาให้ลูกค้าของ EOSE โดยตรงเลยค่ะ
สุดยอด เท่ากับว่าคูเมืองของเขาไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เป็นการผูกตัวเองเข้ากับนโยบายของรัฐบาลสหรัฐด้วย การทำแบบนี้มันก็เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงในเวลาเดียวกันเลยนะครับ แล้วถ้ามองไปที่คู่แข่งคนอื่น ๆ ในตลาด เขาโดดเด่นกว่ารายอื่นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ การผูกกับนโยบายรัฐก็เป็นดาบสองคม แต่ตอนนี้มันคือประโยชน์มหาศาล ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ ตลาดเนี้ยจะมีผู้เล่นหลักๆ คือ Tesla ที่ใช้ Megapack ซึ่งเป็นเจ้าตลาดลิเธียม แต่ก็อย่างที่บอกคือมีความเสี่ยงเรื่องไฟไหม้ แล้วก็ใช้พื้นที่เยอะ อีกรายคือ Form Energy ที่ใช้เทคโนโลยี Iron Air จุดแข็งคือเก็บไฟได้นานเป็นร้อยชั่วโมงเลย แต่จุดอ่อนคือใช้พื้นที่มหาศาล ไม่เหมาะกับในเมืองเด็ดขาด แล้วก็มี ESS Tech ที่ใช้ Iron Flow ซึ่งปลอดภัยเหมือนกัน แต่ระบบซับซ้อนกว่า มีปั๊ม มีวาล์วเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ EOSE เลยวางตัวเองอยู่ในจุดที่เรียกว่า Sweet Spot หรือจุดที่ลงตัวที่สุดสำหรับตลาดกักเก็บพลังงานระยะ สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมง ในพื้นที่ที่ที่ดินมีราคาแพง ซึ่งเป็นตลาดที่ Tesla ก็เสี่ยงไป ส่วน Form Energy ก็ใหญ่เกินไป เหมือน EOSE ไม่ได้พยายามจะเป็นมีดสวิสที่ทำได้ทุกอย่าง แต่เขาเลือกที่จะเป็นมีดผ่าตัดที่คมที่สุดสำหรับตลาดเฉพาะกลุ่มนี้ค่ะ
เป็นการวางตำแหน่งทางการตลาดที่ฉลาดมากครับ พอหาจุดยืนของตัวเองเจอแล้ว ทีนี้แผนการรบเพื่อยึดตลาดนี้ของเขาเป็นอย่างไรต่อไปครับ
แผนการเติบโตหลักมี สอง เรื่องที่ต้องจับตาค่ะ เรื่องแรกคือ Project Amaze นี่คือชื่อโครงการขยายโรงงานผลิตขนาดมหึมาในรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งได้รับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากกระทรวงพลังงานสหรัฐมากถึง สามร้อยสามจุดห้า ล้านดอลลาร์ โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้ไปถึง แปด กิกะวัตต์ชั่วโมง หรือ GWh ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ฟังดูทะเยอทะยานมาก แล้วกลยุทธ์ที่ สอง คืออะไรครับ
กลยุทธ์ที่ สอง คือนวัตกรรมที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมา นั่นคือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่า Eos Indensity ค่ะ ความพิเศษของมันคือสามารถอัดแน่นพลังงานได้สูงถึง หนึ่ง กิกะวัตต์ชั่วโมง ต่อพื้นที่เพียง หนึ่ง เอเคอร์ ซึ่งสูงกว่าคู่แข่งในตลาดถึง สี่ เท่า
สี่เท่าเลยเหรอครับ ในโลกที่ที่ดินแพงอย่างกับทองคำโดยเฉพาะในเมือง นี่มันไม่ใช่การพัฒนาแต่มันคือการปฏิวัติเลยมะ
ใช่ค่ะ มันเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องที่ดินราคาแพงให้กับลูกค้ากลุ่ม Data Center ได้อย่างตรงจุดที่สุด ซึ่งวิสัยทัศน์ทั้งหมดนี้ก็มาจาก ซี อี โอ คนปัจจุบัน คุณโจมาสเตรนเจโลที่มีประสบการณ์โชกโชนมาจาก จี อี เขามีเป้าหมายชัดเจนมากที่จะเปลี่ยน Eos จากบริษัทในห้องแลบให้กลายเป็นโรงงานผลิตระดับโลก และเขาย้ำเสมอเลยค่ะว่าปี สองพันยี่สิบหก นี้ คือปีแห่งการพิสูจน์ฝีมือในการผลิตหรือ execution year เป้าหมายหลักคือการทำให้ gross margin เป็นบวกให้ได้ เพื่อพิสูจน์ให้ตลาดเห็นว่าโมเดลธุรกิจนี้ทำกำไรได้จริง และพร้อมที่จะสเกลไปข้างหน้า
ฟังดูแล้วเรื่องราวมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ มีเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนใคร มีรัฐบาลหนุนหลัง มีตลาดที่กำลังเติบโตมหาศาล มันฟังดูดีเกินไปหน่อยไหมครับ อะไรคือความเสี่ยงหรือกับดักที่อาจจะทำให้เรื่องราวสวยหรูนี้พังลงมาได้
เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันเลยค่ะ เพราะความเสี่ยงก็มีอยู่จริงและใหญ่มากด้วย มีหลักๆ สาม ข้อที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ข้อแรกคือความเสี่ยงด้านการผลิต หรือ execution risk ที่บอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งการพิสูจน์ฝีมือ ก็เพราะทุกสายตาจับจ้องไปที่การขยายสายการผลิตที่ สอง ถ้าหากเกิดความล่าช้าขึ้นมา มันจะกระทบต่อรายได้และความเชื่อมั่นของนักลงทุนทันที ข้อที่ สอง คือกระแสเงินสดหรือ cash burn แม้จะได้เงินกู้จากรัฐบาลมา แต่การสร้างโรงงานใช้เงินมหาศาล หากรายได้ไม่เข้าเป้า ก็อาจจะต้องมีการเพิ่มทุนในอนาคต ซึ่งจะทำให้หุ้น dilute หรือส่งผลกระทบต่อผู้ถือหุ้นเดิมได้ และข้อสุดท้ายคือการแข่งขันด้านราคาค่ะ อย่าลืมว่าราคาแบตเตอรี่ลิเธียมจากจีนก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะสร้างแรงกดดันให้ EOSE ต้องลดราคาขายลงมาสู้ ซึ่งก็จะกระทบต่ออัตรากำไรโดยตรง
แล้วพวกนักวิเคราะห์มืออาชีพใน Wall Street เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ เขาให้น้ำหนักกับโอกาสหรือความเสี่ยงมากกว่ากัน
มุมมองค่อนข้างผสมกันค่ะ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้คำแนะนำถือหรือ hold ไปจนถึงซื้อเก็งกำไรหรือ moderate buy ยังไม่มีใครกล้าแนะนำให้ซื้อเต็มตัว ส่วนราคาเป้าหมายเฉลี่ยของปี สองพันยี่สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดหก ดอลลาร์ โดยมีกรอบค่อนข้างกว้างตั้งแต่ สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบสาม ดอลลาร์ ซึ่งตีความได้ว่าราคาหุ้นในปัจจุบันได้สะท้อนข่าวดีและความคาดหวังไปพอสมควรแล้ว แต่ก็ยังคงมีupside หรือโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกเยอะ หากบริษัทสามารถทำผลงานได้ตามเป้า โดยเฉพาะการทำให้ gross margin เป็นบวกให้ได้ในไตรมาสแรกนี้ค่ะ
นั่นคือมุมมองในเชิงพื้นฐาน แล้วถ้าเรามาดูที่ตัวกราฟราคาล่ะครับ ตอนนี้มันบอกอะไรเราบ้าง
ในเชิงเทคนิคในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ราคาหุ้นเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สิบหกถึงสิบแปด ดอลลาร์ มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ สิบหกจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปที่แข็งแกร่งมากคือ สิบสี่จุดศูนย์หก ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ สิบแปดจุดสองหก ดอลลาร์ และ สิบเก้าจุดแปดหก ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิม ตอนนี้ต้องบอกว่ากราฟระยะสั้นอยู่ในโซนซื้อมากเกินไปหรือ overbought ซึ่งอาจจะมีการย่อตัวเพื่อพักฐานได้ แต่เทรนด์หลักในภาพรวมยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่ง ตราบใดที่ราคายังไม่หลุดแนวรับสำคัญที่ สิบสี่ ดอลลาร์ลงมา ส่วนผลตอบแทนย้อนหลังต้องบอกว่าผันผวนสุดๆ ค่ะ ในรอบ หนึ่ง ปีมีทั้งช่วงที่บวกแรงและลบแรง แต่ถ้ามองภาพยาวขึ้นมาหน่อยในรอบ สาม ปีถือว่าเติบโตได้ดีกว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสะท้อนการฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดขึ้นมาได้อย่างน่าประทับใจ
ฟังมาทั้งหมดแล้วทั้งเรื่องราวธุรกิจ ตัวเลขการเงิน คูเมือง ความเสี่ยง และมุมมองนักวิเคราะห์ ทั้งหมดเนี้ยมันหมายความว่าอย่างไรครับ สรุปแล้ว EOSE น่าลงทุนไหม
อืม ถ้าจะให้สรุปภาพรวมการลงทุนนะคะ หุ้น EOSE ในปี สองพันยี่สิบหก นี้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เข้าใจและรับความเสี่ยงได้สูงเท่านั้น มันคือหุ้นประเภท High Risk High Reward ของจริง จัดเป็นหุ้นเติบโตหรือ Growth Stock ที่มี story ชัดเจนมาก ในธีมของ เอ ไอ และพลังงานสะอาด แต่แน่นอนว่าไม่ใช่หุ้นคุณค่าหรือ Value Stock ที่มีความปลอดภัยสูง ถ้ามองหาการลงทุนที่มั่นคง ปันผลสม่ำเสมอ ตัวนี้ไม่ใช่คำตอบแน่นอนค่ะ
แล้วถ้ามีคนสนใจจริง ๆ และยอมรับความเสี่ยงที่ว่าได้ ควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจและยอมรับความเสี่ยงได้ กลยุทธ์ที่น่าพิจารณาคือ การรอจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาใกล้ๆ บริเวณแนวรับสำคัญ แถวๆ สิบห้าถึงสิบหก ดอลลาร์ เพื่อทยอยสะสม และสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดที่สุดคือ ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบหก ที่จะประกาศออกมา โดยเฉพาะตัวเลข gross margin ค่ะ ถ้าตัวเลขนี้ออกมาเป็นบวกได้ตามที่บริษัทตั้งเป้าไว้จริง ดิฉันเชื่อว่ามันจะเป็นการปลดล็อกครั้งใหญ่ และราคาหุ้นมีโอกาสที่จะทะลุแนวต้าน ยี่สิบ ดอลลาร์ขึ้นไปได้ไม่ยากเลย
เป็นการเจาะลึกที่ครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากครับ วันนี้เราคุยกันเยอะมากว่า EOSE จะเข้ามาแก้ปัญหาพลังงานให้กับ Data Center ของโลก เอ ไอ ได้อย่างไร แต่ก่อนจะจากกันไป ผมมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดต่อกัน
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
ในขณะที่ EOSE กำลังขยายการผลิต และอาจจะทำให้ต้นทุนของการกักเก็บพลังงานที่เสถียรปลอดภัย และใช้งานได้นานนั้นถูกลงเรื่อยๆ เรามักจะโฟกัสกันแค่เรื่อง Data Center แต่อยากจะชวนให้ลองคิดไปไกลกว่านั้นอีกนิด
ค่ะ นั่นคือ
ในโลกที่พลังงานสะอาดราคาถูกและกักเก็บได้อย่างปลอดภัยในทุกที่ แม้กระทั่งใจกลางเมือง จะมีอุตสาหกรรมอื่นใดอีกบ้าง ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Data Center เลย ที่จะถูกพลิกโฉมโดยเทคโนโลยีนี้
อืม โมเดลธุรกิจใหม่ ๆ อะไรจะเกิดขึ้นได้บ้าง เมื่อข้อจำกัดเรื่อง พลังงานที่เคยเป็นอุปสรรคมาตลอด ได้ถูกทลายลงไป นี่คือคำถามที่เราอยากฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อค่ะ